ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่อง วันอาสาฬหบูชา โดยพระเทพญาณมงคล วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม จังหวัดราชบุรี
อิมัสมิงจะ ปนวยาการณสมิง พัญญมาเนอายสมโตโกนทัญญัสสะวีรชัง วีตมลังธรรมจักขุงอุทปาธิยังกินจิสมุตยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันตีติ ก็แลเมื่อไวยากรณ์นี้ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอยู่ ธรรมจักษุ คือจักษุในธรรมอันปราศจากธุลี ปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแล้ว แก่โกณฑัญญะผู้มีอาวุโสว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งปวงนั้นย่อมมีอันดับไปเป็นธรรมดา เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทุกท่าน วันพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคม ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันอาสาฬหบูชาซึ่งมีความหมายว่า เป็นวันที่มีการบูชาพระรัตนตรัยในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ คือเดือน 8 ของไทย ที่นับตามทางจันทรคติ เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งในพระพุทธศาสนา ด้วยว่าเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระปฐมเทศนา คือเทศกันแรกชื่อธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โปรดพระปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสีในปีที่ตรัสรู้ และเพราะผลของพระธรรมเทศนากันนี้ทำให้ท่านโกณฑัญญะ หนึ่งในจำนวนพระปัญจวัคคีย์ได้ธรรมจักษุ คือได้ดวงตาเห็นธรรม เปลี่ยนลัทธิมารับนับถือพระพุทธศาสนา และได้กราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท ต่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอริยสงฆ์องค์แรก วันนี้จึงเป็นวันเกิดขึ้นแห่งพระสังฆรัตนะ ครบองค์พระรัตนตรัย คือพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ และพระสังฆรัตนะ อีกโสดหนึ่งด้วย เหตุนั้นวันนี้จึงนับเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง และนิยมทำการบูชาพิเศษ ในเมื่อถึงวันเช่นนี้ทุกๆปี จึงเรียกวันนี้ว่าวันอาสาฬหบูชา ความเดิมมีอยู่ว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้ตรัสรู้พระอริยสัจสี่ และพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ในรุ่งอรุณคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะ คือในคืนวันขึ้น15ค่ำเดือน6เมื่อ 2,600 กว่าปีที่ผ่านมานี้นั้น พระพุทธองค์ได้เสวยวิมุตติสุข อยู่รอบๆต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ได้ประทับ แล้วตรัสรู้ ที่พุทธคยาตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเป็นเวลา7 สัปดาห์ แล้วจึงเสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสีเพื่อแสดงพระธรรมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ พระองค์เสด็จถึงในตอนเย็นของวันขึ้น14 ค่ำเดือนอาสาฬหะหรือเดือน 8วันรุ่งขึ้นเป็นวันขึ้น15 ค่ำจึงทรงแสดงพระปฐมเทศนา คือพระธรรมเทศนากันแรกซึ่งมีเนื้อหาหลัก คือมัชฌิมาปฏิปทา กล่าวคือทางปฏิบัติสายกลางไม่สุดโต่งข้างสุขสบายเกินไปและข้างทรมานเกินไป ได้แก่การปฏิบัติ อริยมรรคมีองค์8กล่าวโดยย่อคือศีลสมาธิปัญญา ให้แก่กล้าเป็นอธิศีลคือศีลยิ่ง อธิจิตคือจิตยิ่งสมาธิยิ่ง หรือและหรืออธิปัญญาคือปัญญาอันยิ่ง ที่พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทรงปฏิบัติแล้ว ได้ทรงบรรลุพระธรรมวิเศษคือพระอริยสัจสี่กล่าวคือความจริงแท้สี่ประการ ได้แก่ความจริงแท้ในเรื่องของทุกข์ ในเหตุแห่งทุกข์ ในทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์และความจริงแท้ในสภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับว่ามีได้เป็นได้อย่างไร ซึ่งมีแต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่ได้ทรงบรรลุพระธรรมวิเศษนี้ก่อนใครในโลก และพระอริยสัจนี้ก็มีสอนอยู่แต่ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนากันแรกนี้กับพระปัญจวัคคีย์แล้ว ปรากฏว่าท่านโกณฑัญญะ ผู้เป็นหัวหน้าปัญจวัคคีย์ได้ดวงตาเห็นธรรมว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ได้บรรลุคุณธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคล เป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา ทำให้ครบองค์พระรัตนตรัยได้มีพยานรู้เห็นการบรรลุพระอริยสัจธรรม และการบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คือญาณอันเป็นคุณเครื่องช่วยในการตรัสรู้อันยอดเยี่ยมของพระพุทธองค์ และให้พระพุทธศาสนาได้บังเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ในโลก ที่พระพุทธองค์จักได้ประกาศพระพุทธศาสนาเป็นประทีปส่องทางดำเนินชีวิตของเหล่ามนุษย์และเทพยดาผู้สนใจศึกษาสัมมาปฏิบัติ ให้ดำเนินไปสู่ทางเจริญสันติสุขและถึงความพ้นทุกข์ตามรอยบาทพระพุทธองค์ตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน หัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาคือพระอริยสัจสี่ ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ในยามปลายแห่งราตรี ที่ได้ทรงบำเพ็ญสมณธรรมในคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ให้ทรงเห็นแจ้งแทงตลอด ในสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงว่า สัตว์โลกต่างมีความทุกข์อย่างไร มีอะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์ มีหนทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์และถึงความเจริญสันติสุขได้อย่างไร เมื่อปฏิบัติแล้วจะได้รับผลเป็นความเจริญสันติสุข และถึงความพ้นทุกข์ได้จริงอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อที่ว่าอะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งภาษาพระท่านเรียกว่าทุกขสมุทัยอริยสัจ พระพุทธองค์ได้ทรงวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้ทรงเห็นแจ้งรู้แจ้งสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริง จากการที่ได้ทรงบำเพ็ญสมณธรรมตั้งแต่ยามต้นแห่งราตรีได้ทรงเจริญสมถภาวนา สมาธิถึงจตุตฌานให้พระทัยสงบเป็นสมาธิตั้งมั่นและผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญาให้อ่อนคือควรแก่งานเจริญอภิญญา คือความสามารถพิเศษ ได้แก่ทิพจักษุทิพโสตเป็นต้น และเจริญวิชาที่หนึ่งชื่อว่าปุเพนิวาสานุสติญาณ คุณธรรมเครื่องช่วยให้ระลึกชาติได้ ทั้งของพระองค์เองและของสัตว์โลกอื่นทั้งหลาย ที่ต่างเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารจักรนับกับนับกันไม่ถ้วนอย่างแจ่มแจ้งว่า สัตว์โลกทั้งหลายเมื่อตายลงก็กลับเกิดใหม่ตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิดต่อต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ส่วนมากไปเกิดในทุคติภพคือในภพภูมิที่ไม่ดี ที่ไม่มีความสุขความเจริญมีแต่ความทุกข์เดือดร้อนมากกว่าเป็นสุข ได้แก่ไปเกิดในภพภูมิของเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์นรกบ้างและสัตว์เดรัจฉานบ้างมากต่อมากนัก ส่วนที่จะได้ไปบังเกิดในสุคติภพคือในภพภูมิที่ดีที่มีความสุขความเจริญ เช่นที่จะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ที่ดีในมนุษย์โลก เป็นเทพยดาในเทวโลกนั้นน้อยนัก และยิ่งที่จะได้ไปเกิดเป็นพรหมในพรหมโลก เป็นอรูปโลกในเป็นอรูปพรหมในอรูปโลกนั้นก็ยิ่งมีน้อยลงไปอีก ครั้นถึงยามกลางแห่งราตรี ได้ทรงเจริญฌานสมาบัติถึงรูปฌานสี่อีกครั้งหนึ่ง ให้พระทัยเป็นสมาธิตั้งมั่นผ่องใสอ่อนคือควรแก่การเจริญอภิญญาและวิชาที่สองชื่อว่าจุตูปปาตญาณ คือญาณอย่างรู้จุติและปฏิสนธิของสัตว์ กล่าวคือญาณเครื่องช่วยให้เห็นแจ้งรู้แจ้งว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอย่างไร ใครผู้ใดทำดีได้แก่กายสุจริตวจีสุจริต และมโนสุจริต ด้วยอาการสี่คือปฏิบัติเองหนึ่งแนะนำสั่งสอนให้ผู้อื่นปฏิบัติหนึ่งพลอยยินดีที่ผู้อื่นประพฤติปฏิบัติดีหนึ่งและสรรเสริญผู้ที่ประพฤติปฏิบัติดีอีกหนึ่งอย่างไร บุญกุศลคุณความดีดังกล่าวย่อมให้ผลเป็นความสุขความเจริญอย่างไรต่อไปในอนาคต ทั้งในภพชาติปัจจุบันและในสัมปรายภพ คือในภพชาติต่อต่อไป ส่วนผู้ที่ทำความชั่วหรือบาปอกุศล ได้แก่ผู้ประพฤติผิดศีลผิดธรรม ได้แก่ผู้ประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต และติดอยู่กับอบายมุขปากทางแห่งความเสื่อมเสียเป็นต้น บาปอกุศลหรือความชั่วดังกล่าวย่อมให้ได้รับผลเป็นความทุกข์เดือดร้อนทั้งในภพชาติปัจจุบันและในภพชาติต่อต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ครั้นถึงยามปลายแห่งราตรีได้ทรงเจริญฌานสมาบัติถึงจตุตฌาน ให้จิตใจเป็นสมาธิตั้งมั่น บริสุทธิ์ผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญาอีกครั้งหนึ่ง แล้วทรงน้อมพระทัยไปเพื่อวิชาที่สามชื่ออาสวัคยญาณ คือญาณอย่างรู้อริยสัจสี่ โดยวิเคราะห์ข้อมูลที่ทรงเห็นแจ้งรู้แจ้งจากการเจริญวิชาที่หนึ่งและวิชาที่สองข้างต้น พิจารณาเห็นเหตุในเหตุให้เกิดทุกข์ และได้ทรงเห็นแจ้งแทงตลอดว่า เพราะสัตว์โลกมีอวิชชาคือความไม่มีวิชาดังเช่นที่พระองค์ได้ทรงบรรลุแล้วนั้น ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งความเป็นไปของตนเองและสัตว์โลก ในอดีต ในอนาคต และไม่เห็นแจ้งความเป็นไปของตนเองและสัตว์โลกอื่นทั้งในอดีตและในอนาคต จึงเกิดกิเลสตัณหาอุปาทานดลจิตดลใจให้ปฏิบัติไปตามอำนาจของมันจึงเป็นทุกข์ และทรงเห็นแจ้งในอาสวะกิเลสที่หมักดองอยู่ในจิตสันดานของสัตว์ ด้วยอาสวัคยญาณอย่างรู้อาสวะกิเลส และวิธีทำให้อาสวะกิเลสหมดสิ้นไปเป็นสมุจเฉทประหารและได้ทรงบรรลุมรรคผลนิพพานให้ได้ทั้งรู้ทั้งเห็นอายตนะคือพระนิพพาน กล่าวคือที่สถิตอยู่ของพระนิพพานธาตุ ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสภาวะนิพพาน ดังพระบาลีในพระอรรถกถาว่าตะเทวะนิสสัตตนิชีวัตเถนะ สภาวะธารณเทนะ คือคุณธรรมอันเป็นอมตะธรรมที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และเป็นบรมสุขอย่างถาวรแล้ว พร้อมได้ทรงบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คือญาณเป็นเครื่องตรัสรู้อันยอดเยี่ยมแล้วและได้บรรลุความเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วในตอนรุ่งอรุณแห่งคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะนั้นเอง ในส่วนที่ได้ทรงพิจารณาเห็นเหตุในเหตุให้เกิดทุกข์ที่พระท่านเรียกปฏิจจสมุปบาทธรรมนั้น กล่าวโดยย่อคือได้ทรงพิจารณาเห็นว่าเพราะความไม่มีวิชา คุณเครื่องช่วยให้เห็นแจ้งรู้แจ้งสภาวธรรม และอริยธรรมอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงดังที่กล่าวข้างต้นนั้น เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัตว์โลกได้แก่มนุษย์โลกเป็นต้น มีโมหะ คือความลุ่มหลงอย่างจัดชื่อว่ามิจฉาทิฏฐิ กล่าวคือมีความเห็นผิดเป็นชอบไม่รู้บาปบุญคุณโทษไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ไม่รู้สิ่งที่เป็นแก่นสารสาระในชีวิตและสิ่งที่ไม่ใช่แก่นสารสาระในชีวิตตามความเป็นจริง ทำให้ไม่รู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง จึงหลงประพฤติผิดจากทำนองคลองธรรม เป็นกายทุจริตบ้างวจีทุจริตบ้างและด้วยมโนทุจริตบ้าง กล่าวคือด้วยเจตนาความคิดอ่านที่เป็นไปกับด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานอันเป็นบาปอกุศลต่างๆให้ได้รับผลเป็นโทษ เป็นความทุกข์เดือดร้อนทั้งในภพชาติปัจจุบันและในสัมปรายภพ คือในภพชาติต่อต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ผู้มักมีความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมที่ชาวบ้านเรียกว่าเห็นผิดเป็นชอบ หรือเห็นกงจักรเป็นดอกบัว จึงเป็นผู้ไม่รู้บาปบุญคุณโทษไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ไม่รู้สิ่งที่เป็นแก่นสารสาระ และที่ไม่ใช่แก่นสารสาระ ในชีวิตตามความเป็นจริงเป็นเหตุให้ไม่รู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง ผู้เช่นนั้นย่อมหลงประพฤติผิดทางกายเป็นกายทุจริตบ้าง ได้แก่มักเจตนาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มักเจตนาลักช่อกบฏคดโกงผู้อื่น มักประพฤติผิดในกาม และมักหลงติดอยู่ในอบายมุขเป็นต้น หลงประพฤติทางวาจาเป็นวจีทุจริตบ้าง ได้แก่มักกล่าววาจาที่เป็นเท็จ หลอกลวงอำพรางผู้อื่น มักกล่าวคำหยาบคายด่าทอให้ร้ายป้ายสีผู้อื่นโดยไม่เป็นธรรม มักกล่าวคำยุแยกให้เขาแตกสามัคคีเกลียดชังกัน และมักแนะนำแต่ข้อแนะนำที่ไร้สาระประโยชน์หรือที่เป็นโทษ ด้วยเจตนาความคิดอ่านทางใจที่เป็นไปกับด้วยกิเลส ได้แก่ความโลภจัดราคะจัดเห็นแก่ตัวเห็นแก่พวกพ้องหมู่เหล่าจัดนี่ประการหนึ่ง ด้วยความโกรธพยาบาทอาฆาตจองเวรอิจฉาริษยาจัดนี่อีกประการหนึ่ง และด้วยความหลงไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามความเป็นจริงนี่อีกประการหนึ่งเหล่านี้ชื่อว่ามโนทุจริต ย่อมนำชีวิต ตนเองครอบครัวและหมู่คณะ ตลอดถึงสังคมประเทศชาติไปสู่ความหายนะล่มจมให้ต้องประสบกับความล้มเหลวแห่งชีวิต เป็นความทุกข์เดือดร้อนโดยง่าย ส่วนผู้ที่มีความคิดเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรมชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ ย่อมประพฤติอยู่แต่ในคุณความดี ชื่อว่ากายสุจริต ได้แก่ประพฤติปฏิบัติตน ต่อผู้อื่นด้วยเมตตากรุณาธรรม มีจิตใจเอื้ออารีเผื่อแผ่รู้จักเสียสละหรือบริจาคเพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่น มีความสันโดษในคู่ครองของตน มีความสำรวมในกามนี่ประการหนึ่ง วจีสุจริต พูดแต่คำจริง คำสุภาพอ่อนหวาน พูดแต่คำประสานไมตรีและแนะนำแต่ในทางที่ดีที่ชอบ กอบด้วยสาระประโยชน์ไม่มีโทษเป็นต้น และหลีกหนีความชั่วได้แก่เลิกละกายทุจริตวจีทุจริตและอบายมุขทั้งปวง และเจริญมโนทุจริตด้วยการศึกษาสัมมาปฏิบัติธรรม ที่เป็นแต่บุญกุศลคุณความดีได้แก่ทานกุศลศีลกุศลและภาวนากุศล ย่อมยังชีวิตตนนำตนและครอบครัวหมู่คณะ ตลอดถึงสังคมประเทศชาติไปสู่ความเจริญและสันติสุขในชีวิต ทั้งในภพชาติปัจจุบันและทั้งในสัมปรายภพตลอดกาลทุกเมื่อ อีกอย่างหนึ่ง ผู้ใดหรือหมู่คณะ บุคคลใดมักมองข้าม คือไม่เห็นคุณธรรมของบัณฑิต มักคบคิดกับคนพาลปัญญาโฉดเขลาย่อมไม่เจริญ และมีโอกาสที่จะดำเนินชีวิตตนและนำหมู่คณะไปสู่ความหายนะ หรือล้มเหลวในชีวิตได้ ส่วนผู้ใดหรือหมู่คณะใดที่รู้คุณของบัณฑิต คบอยู่แต่กับบัณฑิตคือคนดีมีสติปัญญาอันเห็นชอบรอบรู้บาปบุญคุณโทษ และไม่คบคิดร่วมกับคนพาลปัญญาโฉดเขลาย่อมถึงความเจริญและสันติสุขไม่เสื่อมเลย ลักษณะของคนพาลผู้มีปัญญาย่อมพิจารณาเห็นได้ จากความประพฤติหรือการแสดงออกที่เป็นกายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริต กล่าวคือย่อมคิดแต่ความคิดที่ชั่วๆด้วยอำนาจของกิเลสหยาบๆได้แก่ความโลภจัด ตัณหาราคะจัด ความผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร และความเห็นผิดเป็นชอบหรือเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดจากทำนองครองธรรม จึงประพฤติ ปฏิบัติตนผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายและผิดหลักการปกครองการบริหารกิจการบ้านเมืองทางกายทางวาจาและทางใจ รวมเรียกว่าทุจริต เขาย่อมดำเนินชีวิตไปด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา สักแต่ว่ามีลมหายใจเข้าออก จึงชื่อว่าคนพาลปัญญาโฉดเขลา บุคคลใดหลงคบคนเช่นนี้ย่อมเป็นอัปมงคล นำตนและหมู่คณะแม้ประเทศชาติคือประชาชนไปสู่ความเสื่อมและความทุกข์เดือดร้อนได้ ส่วนลักษณะของบัณฑิต ย่อมเห็นได้จากความประพฤติหรือการแสดงออกที่เป็นกายสุจริตวจีสุจริตและมโนสุจริต กล่าวคือย่อมคิดแต่ความคิดที่ดีๆ คือที่เป็นบุญกุศลคุณความดีได้แก่ทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศล มีหิริโอตตัปปะคือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปอกุศล มีความกตัญญูกตเวทีต่อประเทศชาติคือประชาชนและผู้มีพระคุณ มีพรหมวิหารธรรมรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา กล่าวคือรู้จักเห็นอกเห็นใจกันไม่คิดแต่จะประหัตประหารกัน รู้จักรักรู้จักสามัคคีและรู้จักอภัยให้กันและกัน เขาย่อมดำเนินชีวิตไปด้วยสติสัมปชัญญะและปัญญาอันเห็นชอบคือรู้ผิดชอบชั่วดีรู้บาปบุญคุณโทษ รู้สิ่งที่เป็น สิ่งที่ไร้สาระ สิ่งที่เป็นสาระแห่งชีวิตและรู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามความเป็นจริง จึงประพฤติปฏิบัติอยู่แต่ในคุณความดีมีศีลมีธรรมเป็นกายสุจริตวจีสุจริต ด้วยมโนสุจริต ไม่คิดทำความชั่ว ได้แก่ไม่เกี่ยวข้องด้วยอบายมุข และความประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาและใจเหล่านี้ชื่อว่าบัณฑิตผู้มีปัญญา ผู้ใดคบ บุคคลผู้เช่นนี้ย่อมเป็นมงคล นำตนและหมู่คณะแม้ประเทศชาติคือประชาชนไปสู่ความเจริญและสันติสุขได้ ผู้ไม่คบคนพาลคบอยู่แต่กับบัณฑิต บูชาบุคคลที่ดีที่ควรบูชาด้วยอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา ชีวิตย่อมถึงความเจริญและสันติสุขแต่ส่วนเดียว และเมื่อปฏิบัติถึงความดียิ่งขึ้นไปอีก ได้แก่ปฏิบัติและเจริญอริยมรรคมีองค์8ย่อมถึงความพ้นทุกข์ และถึงบรมสุขอย่างถาวรตามรอยบาทพระพุทธองค์ได้ ตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ เราจึงกล่าวว่าวันอาสาฬหบูชาพาให้สันติสุข โดยความหมายว่าวันอาสาฬหบูชา เป็นวันบูชาคุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ในวันเพ็ญเดือน8ด้วยการศึกษาสัมมาปฏิบัติ ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติตนอยู่บนความถูกต้องตามทำนองคลองธรรมตามหลักกฎหมายและหลักการปกครองบริหารประเทศที่ถูกต้องตามครรลองแห่งประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ย่อมนำตนหมู่คณะและประเทศชาติคือประชาชนไปสู่ความเจริญและสันติสุขอย่างถาวรได้ สมดังพระพุทธดำรัสที่ตรัสว่าอเสวนาจะพาลานัง บัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมันติ การไม่คบคนพาลคบแต่บัณฑิต และบูชาบุคคล หรือสิ่งที่ควรบูชาย่อมเป็นมงคลอย่างสูงสุด ในทางปฏิบัติสำหรับสาธุชนพุทธบริษัท ได้มีประกาศคณะสงฆ์เรื่อง กำหนดวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2501 และในวันเดียวกันนั้นได้มีประกาศ สำนักสังฆนายก กำหนดระเบียบปฏิบัติในพิธีอาสาฬหบูชาขึ้นไว้ ให้วัดทุกวัดถือปฏิบัติทั่วกัน กล่าวคือก่อนถึงวันอาสาฬหบูชา1 สัปดาห์ ให้เจ้าอาวาสแจ้งแก่พระภิกษุสามเณรตลอดศิษย์วัดคนวัด ช่วยกันปัดกวาดปูลาดอาสนะจัดตั้งเครื่องสักการะให้ประดับธงธรรมจักรรอบพระอุโบสถ ครั้นถึงวันอาสาฬหบูชา ทั้งในเวลาเช้าและเวลาบ่าย ก็ให้มีการฟังธรรมตามปกติ เวลาค่ำให้พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา มาประชุมพร้อมกันที่หน้า พระอุโบสถหรือพระเจดีย์จุดธูปเทียนแล้วถือรวมกับดอกไม้ ยืนประนมมือสำรวมจิต โดยพระสงฆ์ผู้เป็นประธานนำกล่าวคำบูชาจบแล้ว ประกอบพิธีเวียนเทียน กระทำประทักษิณรอบพระสถูปเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ หรือพระพุทธปฏิมาประธาน ครั้นแล้วให้พระภิกษุสามเณรเข้าไปบูชาพระรัตนตรัย ทำวัดค่ำแล้วสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร จบแล้วให้อุบาสกอุบาสิกาทำวัดค่ำ ต่อจากนั้นให้พระสังฆเถระแสดงพระธรรมเทศนาธรรมจักรกับปวัตตนสูตร แล้วให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรทำนองสรพัญญะ เพื่อเจริญศรัทธาประสาทะของพุทธศาสนิกชน จบแล้วให้เป็นโอกาสของพุทธศาสนิกชนเจริญภาวนามัยกุศล มีสวดมนต์สนทนาธรรมบำเพ็ญสมณธรรม ได้แก่สมถะและวิปัสสนาเป็นต้นตามควรแก่อัธยาศัย ให้ใช้เวลาทำพิธีอาสาฬหบูชาไม่เกิน 24.00 น.และได้มีการทำพิธี อาสาฬหบูชาอย่างกว้างขวาง นับแต่นั้นมาทางราชการก็ได้มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีให้มีการชักธงชาติ ถวายเป็นพุทธบูชาในวันนี้ด้วย ส่วนญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาก็นิยมถวายภัตตาหารเช้าและหรือภัตตาหารเพล และมีพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษา แล้วอุทิศส่วนกุศลให้ญาติมิตรผู้วายชน และร่วมพิธีเวียนเทียนบูชาพระรัตนตรัยตามแต่ทางวัดจะได้จัดขึ้น จึงขอเชิญญาติโยมสาธุชนไปร่วมบำเพ็ญกุศล ในวันอาสาฬหบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย อันหนึ่งในวันรุ่งขึ้น รุ่งเช้าถัดไป คือวันอังคารที่ 23 กรกฎาคมนี้เป็นวันเข้าพรรษา ที่พระภิกษุสงฆ์จะประกอบพิธีอธิษฐานอยู่จำพรรษาในอาวาสของตนครบไตรมาสคือ3 เดือน ก็ขอเชิญญาติโยมสาธุชนไปร่วมทำบุญใส่บาตรพระ อุปถัมภ์บำรุงพระภิกษุสามเณรผู้อยู่จำพรรษาศึกษาพระธรรมวินัยไปด้วย ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ควรตั้งใจถือศีลฟังธรรมและปฏิบัติธรรมเพื่อความเจริญและสันติสุขในชีวิตของตนและครอบครัวก็จะเป็นการช่วยสืบบวรพระพุทธศาสนาให้เจริญและมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย ก่อนจบรายการปาฐกถาธรรมนี้ขอทุกท่านตั้งใจให้เป็นสมาธิเป็นมหากุศล อธิษฐานจิตขอเดชะอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยจงได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐทั้งสองพระองค์และทั้งพระประยุรญาติ จงทรงพระเกษมสำราญและมีพระชนมายุยิ่งยืนนานสถิตสถาพรอยู่ในไอศูนย์สิริราชสมบัติเป็นร่มโพธิ์ทองปกเกล้าปกกระหม่อมแก่พระสกนิกรชาวไทยชั่วกาลนาน ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องวันอาสาฬหบูชา โดยพระเทพญาณมงคล วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม จังหวัดราชบุรี